เสี่ยตังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีทุกคนครับ
ให้เสี่ยตังพูดถึงคู่มวยศึกสายเลือดคู่ที่15นิดหนึ่งครับ
ก็อีกคนหนึ่งก็คือได้ประสบการณ์มวยนะครับ อีกคนหนึ่งก็ได้ความสดอายุน้อย แล้วก็ basic มวยสมัครเล่นดีนะครับ ก็ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะต่อยกันสนุกนะครับ หน้าเทศบาลลาน หน้าเทศบาลนครสวรรค์นะครับ ผมว่าน่าจะต่อยกันสนุกครับ
ครับก็พรุ่งนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วย
ใช่ครับช่อง True4u 24 6โมงเย็นถึง2ทุ่มใช้เวลาภาษาอย่างนี้ดีกว่ามันจะน่าจะคุยกันง่าย
ผ่านทาง ครับ อืม ครับ นอกเหนือจากคู่เอกน่าสนใจแล้วนะครับเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกของเพชรมณี CPF แล้วก็ยังมีคู่ประกอบรายการที่น่าสนใจอีกหลายคู่เลย
อีก 4 คู่เป็นอย่างน้อยที่น่าสนใจ คู่แรกการ comeback กลับมาของวันเฮง CPF
ครับ
นะครับ ผมว่าวันเฮงเนี่ย อุ่นเครื่องหนนี้แล้วก็รอเป็นฐานะ Official Challenger อันดับ 1นะครับ
อืม
ต่อยกับผู้ชนะของคู่เพชรมณีกับดนัย
ครับ
นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจคือ2นักมวยที่ขึ้นมา turn pro ก็คือโล่เงินดาบรันสารคาม
อืม
นะครับ ซึ่งมี basic โดยที่มีพี่วีรพลเป็นเทรนเนอร์นะครับ อีกคนหนึ่งก็ เตรียมความพร้อมนะครับ คือยอดมงคล CPF ซึ่งปัจจุบันอยู่อันดับ2นะครับ ผมเชื่อว่าพอหลังจากคู่ศรีสะเกษกับโรมันต่อยกันไปแล้วเนี่ย ยอดมงคลจะขึ้นอันดับ1แล้วก็คงได้ไฟต์บังคับครับ
ครับ ส่วนอนาคตของแชมป์โลกทั้งปัญญาประดับศรีหรือเพชรมณีก็ดี น็อกเอาท์ก็ดีวางไว้ยังไงครับเสี่ยตัง
ก็ในคิวหน้านะครับ
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงจะเป็นประมาณปลายเดือนกุมภาหรือต้นเดือนมีนานะครับ ผู้ชนะของ คู่วันเฮง กับ ผู้ชนะของคู่ปัญญากับดนัยหรือว่าเพชรมณีกับดนัยนครหลวงโปรโมชั่นเนี่ยจะต้องต่อยไฟต์บังคับกันในต้นปีครับ
อืม ครับผู้ชนะน่าจะได้เจอยักษ์แคระวันเฮง
แล้วก็จะแค่วันเฮงให้วันเฮงโอกาสได้ล้างตาอีกครั้งหนึ่งครับผม
ต้นปีหน้า อ่าโอเคขอบคุณครับเสี่ยตังครับครับ
ขอบคุณมากครับ